ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Outlast ภาคที่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวปรับเสียงเกมเพิ่มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่กันเลย เอาปกติก็พอนะครับ เนื้อหาภายใน Outlast เต็มไปด้วยความรุนแรง เลือด เนื้อหาทางเพศ และคำหยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี คุณจะได้รับบทเป็นไมค์ อัพเชอร์ นักข่าวผู้มีนิสัยชอบสืบสวนเรื่องราวสยองขวัญแบบเจาะลึกด้วยความชอบเสี่ยงในการขุดค้นข้อมูลที่นักข่าวอื่นไม่กล้าทำ คุณจะได้ค้นหาความลับอันดำมืดณใจกลางของสถาบันจิตเวชเมาท์แมสเมาท์แมสซีฟ คุณไม่ใช่นักสู้ จงเอาชีวิตรอด ตราบเท่าที่คุณดิ้นรนได้ บันทึกทุกอย่างที่พบเห็นในการค้นหาความจริง ท่ามกลางความสยองของเมาท์แมสซีฟ และนำมาเปิดเผยให้โลกรับรู้ คุณมีทางเลือกเพียงแค่วิ่งหนี หลบซ่อน หรือยอมตาย
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for the livestock behavior.
ฉันจะลาเจ้า หน้าที่ โอเค ผมจะไม่อ่านนะครับ เพราะอ่านไม่ทัน
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours.
โอ้โห เข้ามาก็ไม่กล้าเล่นแล้วอะ ทำไมต้องมาคนเดียวด้วย ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ อยู่บ้านเฉยๆไม่ชอบหรอวะ เราต้องมาสืบสวน โอเค จดเมลจากมิวเมล คุณไม่รู้จักผมหรอก เข้าเรื่องเลยละกัน เพราะพวกเขาอาจจับตาดูอยู่ ผมทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาซอฟต์แวร์ในแล็บจิตเวชของเมิร์กออฟได้สองอาทิตย์แล้ว ตอนนี้ร่างกายผมแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่เอาเถอะ ช่างแม่งพวกมันละกัน เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นที่นั่น ผมไม่เข้าใจและแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น ที่นี่พวกหมอพากันพูดถึงการรักษาด้วยความฝันแบบหลับลึก มีหลายคนถูกทำร้ายและเมิร์กออฟทำเงินจากจุดนั้น เรื่องพวกนี้ต้องแชร์ให้โลกรู้ โอเค เป็นจดหมายหรือเมลของใครก็ไม่รู้นะครับ โอเค หยิบกล้องมา ไม่เอาจะกลับบ้าน เฮ้ย ไม่เล่นได้ไหมอ่ะ ค่อยกล้าเล่นเลย โอ้ยวิ่งได้ด้วย กดแท็บคืออะไร โน้ต เอกสาร อ๋อ อ๋อ สูงเกินไง ติด มีอะไรเนี่ย โอเค ไม่มีคนอยู่ เอาซ้ายเพื่อเปิดประตูอย่างรวดเร็ว ปิดประตูด้วย ปิดไม่ได้เหรอ อ๋อ ชิปเพื่อวิ่ง เฮ้ย ใครเขาล็อกประตูวะ ทางนี้อะ โอเค ล็อกทั้งสองฝั่งเลย ต้องถ่ายไว้นะครับ เสียงอะไรวะ ผมรู้สึกเหมือนไม่สบายเพียงแค่มองมายังที่แห่งนี้ สถาบันจิตเวชแมสซีฟเคยถูกสั่งปิดเพราะเรื่องนี้ เรื่องอื้อฉาว และการทดลองลับของรัฐบาลเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่นี่กลับมาปิดเปิดทำการอีกครั้งในชื่อสถาบันจิตเวชเมื่อปี สองพันเก้า ในนามขององค์กรการกุศลสัญญาณมือถือไม่มีรัศมีหนึ่งไมล์รอบที่นี่ แต่ดูเหมือนมันจะถูกบล็อกสัญญาณมากกว่าที่จะอับสัญญาณเมิร์กออฟ คอร์ปอเรชั่น มีประวัติยาวเป็นหางว่าวในเรื่องของการปลอมแปลงผลกำไร ทำให้ดูเหมือนเป็นการกุศล แต่ไม่ใช่กับบนแผ่นดินอเมริกา ไม่ว่าพวกเขาจะคิดอย่างไร คงไม่ใช่เรื่องเล็กๆแน่ และเรื่องที่ว่าจะทำให้พวกเวรนี่พังพินาศแน่นอน อันนี้คือเราเขียนหรือว่ายังไง อัดต่อ อัดต่อ อัดรถก่อน เดินนี้ได้ด้วย ขี้เกียจไม่กล้าไปเลยอะ คอนโทรลซ้ายเพื่อย่อตัว อ๋อ นี่ไงประตู เปิดประตูแล้ว นี่ล็อกเหรอ ล็อกทำไมนักหนาวะ กลัวคนเข้าเหรอ พอพอพอ นี่ไง มีนั่งร้านด้วยเนี่ย <laughs> โอ้รู้เลย คนอยู่ไหม รู้เลยว่าขึ้นทางนี้ชัวร์ ทำไมเพลงต้องเปลี่ยน และทำไมต้องบิว ทำไมเพลงต้องเปลี่ยนและบิว ไม่ มืดเกินไป เปิดดูสิ มีใครไหมเนี่ย บอกตรงๆนะ ผมกลัว เฮ้ย เหี้ย ใครมาเปิดเล่นเนาะ เสียงอะไรวะ ปิดเบาๆก็ได้ลูกพี่ ปิดประตูก่อน โอ้ย เอจะทาน เก็บไว้ก่อน โอ้ย อืม กันไว้ก่อนดีกว่าครับ กดผิด ระบบจิตเวชสถาน สถานะการบำบัดผู้ป่วยอ้างว่าสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนในสภาวะความฝันเครื่องในมอร์โฟเจนิก สามารถเก็บข้อมูลนี้ได้อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน สามารถเริ่มขั้นตอนที่สี่ได้ต่อตามกำหนดการ การวินิจฉัย ผลการตรวจ ผลการตรวจเดินทางหายใจไม่พบ สารตกค้างภายในหลอดลม ทว่าเครื่องปั่นแยกเม็ดเม็ดเลือดแดงล้มเหลวอีกครั้งในการแยกเม็ดเลือดแดง จุดนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ผลสแกนพบว่ามีการตอกตา ฮะ แปลผิดไปเนี่ย ตาช้าสลับระหว่างที่หลับ ทว่าช่างมันครับ ไม่อ่านแล้ว เฮ้ย ประตูปิดเองครับทุกคน ใครปิดประตูอะล็อกด้วยเฮ้ยตอนนี้ก็ล็อก ข้างหน้ามีเลือด ปิดตู้ก่อน อย่ามายุ่ง ถ่ายไปก่อนนะครับ เฮ้ย ใครอะ เขาเป็นใคร เขามาจากไหน โอ้โห เฮ้ย ยังไม่ลงได้ไหม ไปไปลงไป โอเคนะครับ ข้างล่าง โอ้น้ำมัน ยาม แต่เขาตายแล้ว เออเฮียโอ้มีปะเนี่ย แล้วทำไมซาวต้องเปลี่ยน เฮ้ย ไอผีหัวขาด เฮ้ย ตกใจหมด พวกมันฆ่าเรา มันหลุดออกมาแล้ว พวกมันกลายพันธุ์ ไม่มีทางสู้มันได้ นายต้องหาที่ซ่อน ประตูหลักต้องปลดล็อกที่ห้องรักษาความปลอดภัย เสียงใครวะ นายต้องรีบไปจากที่นี่ซะ โอ้หัวคน ครับ จะรีบไปครับ ทางนี้เหรอ เฮ้ย ไอหมูน้อย <gasps> อย่า ไอ้อ้วน เสียงใครอะ อะ ใครอะ
And who are you?
และนี่เธอคือใครกันล่ะเนี่ย ไม่รู้เว้ย ไม่บอก
I...
พระ
I see.
พ่อรู้แล้ว พระเจ้า ทรงเมตตา
Merciful God, you have sent me an apostle.
ส่งลูกมาเป็นสาวกของพ่อสินะ
Guard your life, son.
จงรักษา ชีวิตของลูกให้ดี
You have a calling.
เจ้านะเจ้ามีหน้าที่ต้องทำแล้ว อะไรของมันวะ เป็นคนช่วยเราเหรอ?